Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้า และบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้บทความจาก ดร. Jess Peterson มาใน Mind Cafe นะฮะ บทความนี้น่าสนใจ เขาบอกว่า สิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากสุนัขจิ้งจอกคนตกปลาแล้วก็ต้นไม้นะครับ เกี่ยวกับวิธีการคิดของมนุษย์ เขาบอกว่าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเวลามันจะล่าเหยื่อเนี่ยนะฮะ มันเล็งปุ๊บนะฮะ มันเหมือนแบบว่าเหมือนแบบ เอ็กซเรย์นะ พอมันเล็งเหยื่อปุ๊บเนี่ยนะฮะ มันจะ กระโดดใส่แบบไม่ต้องคิดมาก นะครับ เพราะว่า ในสิ่งแวดล้อมที่สุนัขจิ้งจอกอยู่เนี่ย การคิดหมายถึงเดี๋ยวเหยื่อมันไปละนะครับ เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ย ได้รับ ของขวัญนะครับ เป็นสมองที่ทรงพลังมาก แต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้สมองเนี้ยนะฮะก็ทำให้เราคิดเยอะ หลายๆ ครั้งเนี่ยเราคิดมากเกินไปนะครับ คิดแล้วก็เจอสิ่งที่เรียกว่า decision paralysis ก็คือ คิดแล้วไม่ลงมือทำสักทีนะฮะคิดเยอะทำน้อย เขาบอกว่าถ้าสุนัขจิ้งจอกเป็นแบบนั้นมันตายแน่นอน เพราะว่า เหยื่อของมันก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะฮะเขาจึงบอกว่า ลองคิดดูสิว่าถ้าเราเปลี่ยนพลังงานที่เอาแต่คิดคิดคิดทั้งวันน่ะ เอาสักครึ่งหนึ่งมาเป็นพลังงานในการทำจริงๆนะครับ เราจะทำอะไรได้เยอะมาก เหมือนกับสุนัขจิ้งจอกเวลามันล่าเหยื่อนั่นเองบอกว่าเมื่อล็อกเป้าได้แล้วเนี่ยต้องลงมือทำเลยนะครับ จริงๆมันก็เป็นคำพูดที่ดูธรรมดาธรรมดาตรงไปตรงมาเนาะ แต่ว่าเขาบอกว่า สุนัขจิ้งจอกเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันลังเลเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะมันจะอดตายบางทีเนี่ยเราต้องลงมือทำเยอะๆได้บทเรียนจากสุนัขจิ้งจอกนะครับ ต่อมาเป็นการโฟกัสของนักตกปลานี่เป็นนักตกปลายุคโบราณนะฮะนะเขาพูดถึงคนตกปลาที่แบบยังใช้ไม้ไผ่ตกอยู่อะนะฮะคือแบบไม่ได้เป็นแบบเบ็ดตกปลาแบบทันสมัยนะครับเป็นแบบยุคก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็จริงๆมันมันไม่ได้เป็นตกปลาแบบนี้เป็นเป็นไม้ไผ่ที่เหมือนแบบว่า คล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะฉลอมไหมกลมๆเป็นเหมือนกับ ปักลงไปในน้ำอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เหมือนกับขังปลาไว้นะปลามันถูกปักลงไปใช่ไหมทีนี้ไออุปกรณ์เนี้นะครับซึ่งซึ่งเมืองไทยไม่แน่ใจมีว่าแต่ว่าที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมีนะฮะคนคนนักตกปลาฟิลิปปินส์เขาใช้กัน บอกว่า การที่จะตกปลาแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ เขาจะไปที่ที่น้ำมันนิ่งเพราะว่าถ้าน้ำมันไม่นิ่งเนี่ยนะฮะมันจะยากมากแล้วก็มือก็ต้องนิ่งนะครับ น้ำคลื่นน้อยมือนิ่งๆนะครับแล้วเขาจะตกปลาสำเร็จบทเรียนจากเรื่องนี้ก็คือว่าถ้าสมองเราอะนะฮะ มันนิ่งเหมือนน้ำในทะเลสาบนะครับแล้วมือเราเนี่ยก็จะนิ่งตามไปด้วย นะฮะ ถ้าเราจะทำอะไรให้สำเร็จได้เนี่ยนะครับมันเหมือนจิตใจของคนเราถ้าเกิดว่าเราอยู่ในที่ที่มันเต็มไปด้วย คลื่นของความคิดเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะเราก็จะจับปลาไม่ได้นะดังนั้นเนี่ยการทำให้ตัวเองสามารถที่จะจิตใจนิ่งได้จึงสำคัญมากกับการทำงานใหญ่ คุณจะใช้วิธีอะไรก็ได้คุณจะสวดมนต์จะนั่งสมาธิหรือจะออกกำลังกายก็ได้เนี่ยสิ่งที่ทำให้จิตใจของคุณนิ่งเนี่ย คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำงานใหญ่และจับปลาได้สำเร็จ อ่านี่คือวิธีคิดของเขานะครับ ต่อมาเขาบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับเขาใช้คำว่า mental health crisis นะเหมือนแบบ มีสภาพจิตใจที่แย่มากนะฮะเขาก็เลยเข้าป่าเลยฮะไปอยู่ที่มอนทานานะครับ แล้วเขาพบความจริงในป่าหนึ่งเขาบอกว่า เราอะ มนุษย์เราเนี่ยตัดสินคนอื่นตัดสินตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะโดยเฉพาะเราตัดสินตัวเองนะฮะเรารู้สึกว่าฉันยังไม่ดีพอฉันต้องมีแบบนี้สิถึงจะดีอะไรพวกเนี้ยนะก็คือการตัดสินตัวเองแต่เขาบอกว่าตอนเขาอยู่ในป่าเนี่ยเขามองไปที่ต้นไม้นะครับต้นไม้บางต้นเนี่ยมันก็ เจอต้นไม้ที่ใหญ่กว่ามันก็ต้องหลบไปอีกทางหนึ่งเพื่อให้มันโดนแดดใช่ไหมไม่งั้นมันก็ตายนะครับ ต้นไม้บางต้นเนี่ยมันก็สวยนะต้นไม้บางต้นมันก็แบบ ฟอร์มสวยมากนะฮะดูใหญ่ตระหง่านต้นไม้บางต้นก็แคระแกรนนะครับเพราะยังไม่ถึง ฤดูของมันบางทีใบมันก็ยังไม่ออกบ้างอะไรบ้างนะครับ ต้นไม้บางต้นก็ รูปทรงไม่สวยนะแต่ก็อยู่ได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตอนเขานั่งมองต้นไม้พวกนี้เขาบอกว่า เขาไม่ตัดสินมันเลยเขาเข้าใจเหมือนกับเขาเข้าใจได้ว่า ทุกๆอย่างมีเหตุผลของมันเขาก็เลยบอกว่า เขาเอาวิธีคิดอันเนี้ยที่ได้มาจากในป่าเนี่ยนะเพราะแกเข้าป่าไปเป็นเดือนเลยเนี่ยนะฮะออกมาเนี่ยแล้วเขามองตัวเองเปลี่ยนไปมองคนอื่นเปลี่ยนไป เขาบอกว่าเราไม่มีหน้าที่อะไรที่จะไปตัดสิน ว่า คนอื่นหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ย ทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เพราะบางทีเนี่ยเราก็เหมือนต้นไม้ตอนนี้ยังไม่ใช่ฤดูของไอ้ไม้พันธุ์นี้ดอกไม้มันก็ยังไม่ออก บางทีเราเจอ คนอื่นมาบดบังแสงเราก็ต้องหลบ บางทีสู้ไปก็อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์ซะเสมอไปบางทีก็อาจจะต้องสู้บ้างแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือการยอมรับการมีอยู่ของสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติ มนุษย์เราบางทีไปทำให้เรื่องมันซับซ้อนเองทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติสอนให้เรา อ่อนน้อมถ่อมตนต่อของพวกเนี้ย ที่มันเกิดขึ้นอ่ะบางทีเราก็ทำอะไรกับมันไม่ได้อ่ะมันก็เป็นของมันแบบนี้แหละ นะครับเขาบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาได้จาก เรื่องนี้นะฮะ ก็มาแชร์กันครับ คิดซะว่าเหมือนฟังนิทานเนาะสนุกดีนะฮะขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล อนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง